ชุดฝึกที่ 8 เข้าตรงถอยเฉียงสไลด์ข้าง ชุดฝึกนี้จะใช้กรวยในการประกอบการเคลื่อนที่รูปแบบสามเหลี่ยม โดยให้ผู้ฝึกตีลูกหน้ามือเหนือศีรษะ เซฟโด่งในทิศทางตรง แล้วเคลื่อนที่ด้วยการวิ่งไปด้านหน้าเน็ต และเคลื่อนที่สไลด์ถอยหลังในทิศทางเฉียงไปยังท้ายสนาม แล้วให้ผู้ฝึกเคลื่อนที่สไลด์ข้างเพื่อกลับมาตีลูกที่จุดเดิม การเคลื่อนที่ในการตีลูกจะเป็นการเคลื่อนที่รูปแบบสามเหลี่ยม ให้ผู้ฝึกทำการตีลูกเซฟโด่งในทิศทางตรงและเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องตามรูปแบบการฝึก ชุดฝึกนี้เน้นการตีลูกหน้ามือเหนือศีรษะ เซฟโด่งในทิศทางตรง และการเคลื่อนที่ภายในสนาม ผู้ฝึกสามารถใช้ชุดฝึกนี้เพื่อพัฒนาการตีลูกและเคลื่อนที่ แล้วนำไปใช้จริงในการเล่นได้ ภาพรวมของแบบฝึกที่ถูกต้องและต่อเนื่อง ยกไม้เพื่อตีลูก ก้าวขาวิ่งไปด้านหน้า ถอยขาขวาแล้วสไลด์เป็นแนวเฉียง สไลด์ข้างเพื่อกลับไปตียังจุดเริ่มต้น